สวัสดีครับ นี่เป็น โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยนะครับ ของมอ มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์วิทยาเขตมอ นี่ครับ นี่คือตึกการแพทย์แผนไทยครับ ด้านข้างเขาเรียกว่าเทคนิคการแพทย์ ตึกบริเวณนี้อยู่บริเวณเขาเรียกว่าร้อยแปดครับ ถนนร้อยแปด จริงๆแล้วถนนเส้นนี้ก็เรียกว่าถนนปุณกัน เส้นทางที่จะไปตรงนู้นก็จะไปออกทุ่งหวังอะไรได้นะครับ ไกลๆที่เราเห็นนู้นก็เรียกว่าอาคารจุฬาภรณ์ การุณยลักษณ์ เป็นอาคารที่เขาไว้ใช้สำหรับรักษา สัตว์นะ คล้ายๆเป็นโรงพยาบาลสัตว์ ที่ไกลๆตรงนู้นตรงนู้นเลยนะ ก็คือเทือกเขาคอหงส์ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง นี่ครับเรามาดูอาคารการแพทย์แผนไทยนะครับ เมื่อก่อนการแพทย์แผนไทยก็ยังไม่มีนะครับคณะนี้เพิ่งมามีนะครับ แต่คนที่เรียนจบก็ไม่ใช่ว่าเรียนจบง่ายๆนะครับ หลักสูตรของเขาคือยากมากเลยก็เหมือนกับเป็นหมอคนหนึ่งเลยอะ แต่เราประเทศไทยเรากำลังพัฒนา เขาเรียกว่าวิชาการแพทย์แผนไทยให้มีระดับมาตรฐานให้เทียบชั้นกับ การแพทย์แผนจีน การรักษาก็ ก็จะมีเหมือนกับการ นวดการกดจุด การใช้ยาสมุนไพร ก็คนคิดนโยบายที่เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยก็ถือว่าก็เก่งครับ เขาค่อยๆพัฒนา ให้มี ก็เหมือนตอนที่เราเป็นโควิดไง เห็นไหมว่า เรา ใครจะไปนึกว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยมันสามารถรักษาโควิดได้ <laughs> ผมก็ไม่นึก แต่นี่คือเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ของคนที่คิดนโยบายในการ พัฒนาหลักสูตรการแพทย์แผนไทย ดูครับตึก ใหญ่โตมากนี่ด้านหลังนี่ เป็นตึกด้านการแพทย์แผนไทยอยู่ประมาณสิบสองชั้นน่ะ ผมว่าตึกนี้ น่าจะสร้างเป็นพันล้านอ่ะ ตอนนี้ก็ผลิตนักศึกษาออกมา เริ่มผลิตทยอยผลิตออกมาแล้วครับ บริเวณนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าหลัง หลัง มหาไอ้หลังเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ว่า ไม่ค่อยเจริญอ่ะ ไม่มีใครเอาครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีความเจริญขึ้นมาครับดูครับ รถวิ่งกันกวักไกวครับเซเว่นมี ตั้งไม่รู้กี่สิบเซเว่นแล้วเนี่ย นี่ครับการแพทย์แผนไทยครับ นี่ครับ ไม่ใช่ง่ายนะจบคณะนี้นะยากนะ เออ โอเคครับสวัสดีครับ